ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระศาสดาท่านอาจารย์พุทธทาสแห่งสวนโมกขพลาราม อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อปัญญานันทะแห่งวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี อาจารย์พระครูกวีวราภรณ์วัดบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัด พัทลุง อาจารย์อุปัชฌาย์ กราบเรียนพระเถรานุเถระที่เคารพและศรัทธาทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ก็ทำวัดเช้าเสร็จแล้วนั่งสมาธิเสร็จแล้วแล้วก็ สำหรับวันนี้อาตมาก็จะมาพูดเรื่อง สิ่งที่ เป็นสัจธรรมของ ของ สรรพสิ่งนะ มันมีประโยคอยู่สามประโยคที่อาตมาได้พูดเมื่อวานซืนก็ไม่ได้ อธิบาย ไม่ได้อธิบายให้ละเอียดนะ สัพเพสังขาราทุกขา ทีนี้เรามาพูดกันว่าสังขารนี่คืออะไร สังขารก็คือการปรุงแต่ง สังขารเนี่ยสังขาระหรือว่าสังขาระคือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น ร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นด้วยธาตุสี่ ก็คือปฐวีอาโปเตโชวาโย ร่างกายของเรานั้น ประกอบด้วยธาตุสี่ปฐวีอาโปเตโชวาโยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ดังนั้นเราสามารถเรียกได้ว่าร่างกายของเรานั้น ประกอบด้วย ธาตุสี่ สิ่งที่ประกอบกันขึ้นนั้นเรียกว่าสังขาร หนังสือเนี่ยก็เป็นสังขาร โทรศัพท์ก็เป็นสังขาร เพราะมันประกอบกันขึ้น โทรศัพท์ก็ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีอาจจะมีธาตุอื่น นะ ร่างกายของเราเนี่ยเงาง่ายๆไม่พูดไปพูดอย่างอื่นนี่โยมไม่เข้าใจ ร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้น ประกอบกันขึ้นด้วย four elements composed by four elements composed by four elements ก็หมายความว่าประกอบกันขึ้นด้วยธาตุสี่ ไม่มีธาตุสี่นี่ไม่มีพระชาตรีไม่มีธาตุสี่นี่ไม่มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีธาตุสี่ไม่มีพระมหากัสสปะ แม้แต่ไม่มีธาตุสี่ก็ไม่มีเทวทัต ดังนั้นการมีอยู่ของธาตุสี่นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิด สังขารขึ้นมา ดังนั้นเวลาเราพูดเนี่ยสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง คำว่าสังขารนี่ไม่ได้หมายถึงร่างกายอย่างเดียว บ้านก็เป็นสังขารตึกก็เป็นสังขารรถก็เป็นสังขาร ตู้เย็นก็เป็นสังขารไมโครเวฟก็เป็นสังขาร สิ่งของเครื่องใช้ทั้งหมดเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่เรานุ่งเราห่ม อาหารที่เรามารับประทาน ที่อยู่อาศัยที่คุ้มฟ้าคุ้มฝนเรา ยารักษาโรคก็เป็นสังขาร เป็นการประกอบกันขึ้น อยากให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจว่าเวลาเราพูดเรื่องสังขารเนี่ย หมายถึงสิ่งที่ถูกปรุงแต่งกันขึ้นไม่ว่าจะมีวิญญาณคลองหรือไม่มีวิญญาณคลอง เรียกว่าสังขารทั้งหมด ทีนี้ข้อที่สองก็คือสัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สิ่งที่ประกอบกันขึ้นไม่ว่าจะเป็น ร่างกายที่มีวิญญาณคลอง หรือไม่มีวิญญาณ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นสังขารหมดสุนัขก็เป็นสังขารต้นไม้ก็เป็นสังขารต้นหญ้าก็เป็นสังขาร แอปเปิลก็เป็นสังขารลูกพรุนก็เป็นสังขารนี่ลูกพรุนมันสุกนี่ไม่มีใครเก็บเลย สรุปว่าบนโลกนี้นี่ แม้แต่ตัวโลกเองก็เป็นสังขาร จักรวาลนี้ก็เป็นสังขาร มันถูกปรุงแต่งขึ้นด้วยธรรมชาติที่ลงตัว ในตัวมันเอง หลายคนบอกว่าพระผู้เป็นเจ้านี่เป็นผู้สร้างสร้างสร้างจักรวาลขึ้นมาสร้างโลกขึ้นมา สร้างคนขึ้นมาสร้างสิ่งโน้นสิ่งนี้ขึ้นมา ถ้าธรรมชาตินั้นคือถ้าพระผู้เป็นเจ้านั้นคือธรรมชาติเนี่ย ในศาสนาพุทธก็มีพระเจ้า แต่พอพูดถึงพระเจ้าเนี่ยก็มองถึงวิญญาณบริสุทธิ์ วิญญาณที่อยู่ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลในมหาจักรวาลเนี่ยเรียกว่าพระผู้เป็นเจ้า แต่พระผู้เป็นเจ้าในพระพุทธศาสนาก็คือธรรมชาติและกฎธรรมชาติคือพระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าธรรมชาติเองคือพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็กฎของธรรมชาตินั่นแหละคือกฎของพระผู้เป็นเจ้า ตามหลักพระพุทธศาสนา เวลามีคนมาถามว่าศาสนาของคุณมีพระเจ้าไหม โยมก็บอกไปเลยว่ามี พระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าชื่ออะไรพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าธรรมะ อ้าวธรรมะคืออะไรธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะ ธรรมชาติคือพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าคือธรรมชาติโยมพูดไปเลย ก็บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าสร้างสรรพสิ่ง พระผู้เป็นเจ้าทำไมมาทำให้ เปลี่ยนศาสนาได้ไหม เปลี่ยน spiritual concept ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม อาตมานี่มี spiritual concept แบบนี้ มีจะมีใครจะมาเปลี่ยน spiritual concept ของอาตมาได้ไหม spiritual way ของอาตมาเนี่ย หนทางทางจิตวิญญาณเนี่ย spiritual way นี่ใครพระผู้เป็นเจ้ามาเปลี่ยนได้ไหม พระพุทธเจ้าเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนคนจีน หนึ่งพัน กว่าล้านคนที่นับถือพุทธศาสนาเป็นนับถือศาสนาคริสต์นี่มันเปลี่ยนกันไม่ได้ ดังนั้นเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันเปลี่ยนกันไม่ได้เปลี่ยนศาสนาได้แต่เปลี่ยนความจริงนี่เปลี่ยนไม่ได้ คนเรานี่สามารถเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอะไรก็ได้แต่เปลี่ยนกฎธรรมชาตินี่เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนกฎที่เรียกว่าสัพเพสังขาราอนิจจานี่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนกฎที่เรียกว่าสัพเพสังขาราทุกขานี่เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนกฎธรรมชาติที่เรียกว่าสัพเพธัมมา Anatta ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่มีตัวตนเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นโยมรู้แล้วใช่ไหม จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนี่เปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนกฎธรรมชาตินี่เปลี่ยนไม่ได้ ธรรมชาติของมันเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนั้น อาจารย์พุทธทาสเนี่ยก็เลยพูดว่าตาตาตามันเป็นของมันอย่างนั้นตาตาตามันเป็นเช่นนั้นเอง ภาษายิวเนี่ยภาษา ภาษายิวเนี่ยก็เลยพูดว่าอาเมนนะอาเมนอาเมนหรือไม่ก็อามินอามินอามิน ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้น ตาตาตาเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนั้น ตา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 เนี่ยอาจารย์พุทธทาสเนี่ยอาจารย์ของอาตมาย้ำแล้วย้ำอีกตาตาตามันเป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาหรือว่าสัพเพธัมมานัตตาได้ สัพเพธัมมานัตตาก็คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีตัวตน นี่หลักง่ายๆที่อาตมาอยากจะมาสรุปให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังนะ จำสามประโยคไว้ถามว่าพระเจ้าในพุทธศาสนามีหรือไม่บอกว่ามี อะไรคือพระเจ้าในพระพุทธศาสนาโยมก็บอกว่ากฎธรรมชาติไง ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือพระเจ้าพระเจ้าคือธรรมชาติกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมนั่นเลยคือกฎธรรมชาติ กรรมนี่ก็เป็นกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมนี่เป็นกฎธรรมชาติ ดังนั้นใครถามว่าในศาสนาพุทธมีอะไรเป็น เป็นหลักยึดเหนี่ยวโยมบอกเลย หลักยึดเหนี่ยวก็มีอยู่สาม ไม่มากอะไร อนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือจิตยึดเหนี่ยวอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน อนัตตาไม่มีตัวตนนั่นแหละคือคือ the main concept of Buddhist philosophy the main concepts of Buddhism. What is the main concept of Buddhism? You can say that the main concept of Buddhism is impermanence. Everything is impermanent. Everything is the sufferings. And everything is the non-self. Is the main idea of Buddhist philosophy. Is the main idea of Buddhism. Is the main idea of Buddha, of the teaching of the Buddha, of the Buddha's teaching.
The Buddha said that everything is impermanent. Our body is the object of impermanent, of impermanence. Our mind, our thought, our feelings, our emotions are the object of impermanence. All constructions, physical constructions, our body is a physical construction, biological constructions. And material constructions. With spirit or without spirit, all things are the object of impermanence. We are the object of sufferings. And the Buddha said that we are the object of non-self. These are the main ideas of Buddhist philosophy, the milestone of Buddhist philosophy, of the Buddha teaching. Our life is not depend on the destiny that created by God. There is no creator in Buddhism. The nature itself is the father. The nature itself is the creator. So in Buddhism, you have to use your own wisdom to understand what is the reality and what is the truthfulness. Not just to believe. In Buddhism, we don't have the dog-, dogmatism. What is the dogmatism? That means you have to believe everything written are written in the religious scriptures. Even the teaching of the Buddha, the Buddha said that unnecessary or no need to believe his teachings without the wisdom.
If you are learning Buddhism, or you consider yourself as the Buddhist, you have to know that everything is impermanent. Everything is the object of sufferings. Everything, our body, and everything, all sentient beings, and all things are the object of non-self. This is the main idea or the milestone of Buddha's teaching. ไอ้สัพเพสังขาราทุกขาเนี่ยสัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมานัตตาเนี่ย นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนาในการพุทธเรียน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าโยมเข้าใจสามหลักนี้สัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมานัตตาเนี่ยโยมเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เอาสั้นๆนี่สรุปลงในเนี่ย สัพเพสังขาราทุกขาอยู่ในสัพเพ สังขารานิจจาอยู่ในสัพเพธัมมานัตตานี่จบแล้ว ถ้าโยมเข้าใจสามประโยคนี้โยมจบแล้ว จบก็คือเรียนจบพระไตรปิฎกแล้ว ไม่ต้องอ่านพระไตรปิฎกหลายๆรอบเหมือนกับพระชาตรี งานจนตาเสียหมดแล้ว แต่เข้าใจประโยคง่ายๆถ้ามีคนมาถามอะไรคือหัวใจของพระพุทธศาสนา ง่ายๆเลย สัพเพสังขารานิจจาเนี่ย สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตาเนี่ยเราสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นทุกวันแต่เราไม่เข้าใจ สังขารนี่ใจเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นไหมเป็นเป็น เราปรุงแต่งขึ้นมาความรู้สึกเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นไหมเป็น ร่างกายเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นไหมเป็น ธรรมชาตินี่บางสิ่งบางบางสิ่งบางอย่าง โยมไม่เข้าใจไงแม้แต่ธรรมชาติมันก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมามันมีเหตุมีปัจจัยพอดีพอตัวของมัน มันมีเหตุมีปัจจัยที่เหมาะสมขึ้นมามันก็เลยบังเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่บังเกิดขึ้นด้วยความพอเหมาะ เหมาะเจาะอย่างลงตัวเป๊ะ ก็ถือว่าเป็นสังขารมันปรุงแต่งโดยธรรมชาติ ธรรมชาติที่ลงตัวของมันนั่นแหละ ดังนั้นก็อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจ ว่าการเรียนพระพุทธศาสนาเอาสั้นๆนะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตา สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ พูดคุยกับญาติโยมทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ชอบและประกอบด้วยธรรม จงสมความปรารถนาทุกประการ จงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิดขอเจริญพร สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวาภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ ทันติงายุวันโนสุขัง ปาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต จากอาตมาพระอาจารย์จาตรีสวนโมกรัสเซีย วัดไทยในรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก สำหรับญาติโยมนะ ที่ร่วมทำบุญมาอาตมาก็ขอ ประกาศอนุโมทนาบุญ ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สร นังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธัง